สวัสดีครับวันนี้จะมาสวดมนชาวยอดสิบทีนะครับวันที่3เดือนสิบสองปี6กเจ็ดนะครับครั้งที่13 EP าีบทที่1ถึง4นะครับ E F B สิทธิชัยพันธะรหัส2องสองสานะครับ ตั้งจิตระลึกไว้ภายในให้เห็นภาพเสมือนหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับนั่งเป็นประธานอยู่เบื้องหน้าเราจากนั้นค่อยน้อมกราบสามผลผลที่หนึ่งระลึกในใจว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระปัญญามากมีพระมาหาการุณาช่วยเหลือสัตว์โลกเป็นอันมากและทรงมีพระ ใ้อันบริสุทธิ์ผลที่สองและลึกถึงคำคำสังสอนต่างต่างอันเป็นแนวทางปฏิบัติสู่ความเป็นผลทุกขผลที่สามและลึกถึงพระอริยะสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าบัดนี้วันที่สามธันวาคม2,567เป็นวันที่13ที่ข้าพเจ้านายสิทธิชัยพันธะขอถวายเสียง สวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อน่วงเรื่อยเๆ บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสัมมันตาจาักกวาลเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัตธรรมมังมุนิลาชัตสะสุนันตุสักกะโมคะาทางังสักเคกาเมจรุเปคิริกะรัตเทจันตริเควิมาณิทีเตตุเทจักามีตารุวณนะคาหาเนเคหะวัตสุเมเคเตภูม,มาจัน ยายจายันตุเทวาชรธาระวิศเมยักกะคันทัพพนาคาตินจัตทันตาสันติเกยังวิมิระวราชนังสาทวูเมสุนันตุธรรมะสวนาการออัยมพทันตาธรรมะกะ สวนาการุยยัมพัทันตาธรรมะสวนาการุยยัมพัทันตาที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต er um. ุติยัมปิพุทังสรนังขัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรนังกัจฉามิตติยัมปิพุทังสรนังกัจฉามิตติยัมปิพุธัมมังสรนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรนังกัจฉามิบทที่สี่บทสดสัจจคิริยาคาถานัติมีสรนังอันยังสังโฆ พุทโธมีสรนังอันวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสที่มีโหตุสัพพทานติมีสรนังอันยังธรรมโมมีสรนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสที่มีโหตุสัพพทานติมีสรนังอันยังสังโฆมีสรนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสที่มีุนตุสัพพทา